ข้อเสนอแนะของคณะทำงานประการสุดท้ายนะครับ คือคณะทำงานก็มองว่า ทางสื่อมวลชนเนี่ยหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยมีความเคลือบแคลงสงสัย ในคำสั่งของพนักงานอัยการเป็นอันมากนะครับ อันนี้มันจะน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวบุคคลนะครับ แต่เนื่องจากว่าคณะทำงานไม่มีอำนาจไปพิจารณาในส่วนของตัวบุคคลหรอกนะครับ เราพิจารณาได้แต่เฉพาะสำนวนเท่านั้น เราจึงมีความเห็นเสนอให้ท่านอัยการสูงสุดเนี่ย พิจารณาดำเนินการตามพระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการฝ่ายอัยการพ.ศ. 2553 ต่อไป นะครับ ว่า มันจะมีความบกพร่องอะไรยังไงหรือไม่อันนั้นก็น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่สำนักงานอัยการสูงสุดต้องดำเนินการ สุดท้ายนี้ผมคิดว่า ถ้าท่านสื่อมวลชนก็ดี ท่านประชาชนก็ดี มีข้อมูลข้อเท็จจริง นะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับความเร็วของรถยนต์ที่จะสามารถพิสูจน์ได้ว่า ผู้ต้องหาเนี่ยเขาขับรถด้วยความเร็วเท่าไหร่ ขอให้ท่านแจ้งมายังสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ เพื่อเป็นข้อมูล และพนักงานอัยการจะดำเนินคดีนี้ต่อไป ผมขอยืนยันว่าสำนักงานอัยการสูงสุดจะทำความจริงให้ปรากฏ โดยไม่ละทิ้งคดีนี้หรือว่าจะถือว่าคดีมันจบไปไม่ได้ ผมขออนุญาตยืนยันเท่านี้ครับ